และแล้ววันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง เปิดตัว sh monsterarts Jet Jaguar สองพันยี่สิบเอ็ด จากแอนิเมชันเรื่อง Godzilla Singular Point นะครับ ซึ่งตัวนี้ก่อนนะครับว่าเป็นการเปิดตัวมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงข้อมูลของเจ้าตัวนี้นะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมแล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นวันครบรอบ หกสิบเจ็ด ปี Godzilla นะครับผมยังไงก็ Happy Birthday Godzilla ด้วยนะครับผมเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ หกสิบเจ็ด แล้วนะครับผมก็นานมากแล้วนะครับผมตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าสี่ นะครับผมก็เป็นยังไงสำหรับข้อมูลเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาดูข้อมูลต่างๆของเจ้า sh monsterarts Jet Jaguar จาก Godzilla Singular Point กันต่อนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับเพจ sh monsterarts Thailand Collector อีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับข้อมูลที่ผมจะนำมาบอกทุกๆท่านในวันนี้นะครับผมก็ใช่เลยครับผมผมก็จะพามาดูเจ้านี่นะครับผมพี่เขาก็เพิ่งโพสต์ไปเมื่อ สอง ชั่วโมงที่แล้วนะครับผมก็วันนี้ตอนนี้ผมอัดเวลาเที่ยงนะครับผมก็มาดูกันนะครับว่าตัวงานเนี่ยมันจะมีอะไรมาให้บ้างนะครับผมสำหรับเจ้า Jet Jaguar ตัวนี้นะครับผมเริ่มกันที่การวางจำหน่ายนะครับตัวนี้จะวางจำหน่ายเดือน สี่ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมราคา เก้าพันเก้าร้อย เยนนะครับหรือประมาณ ห้าพัน ไทยบาทนะครับนี่คือราคาโดยประมาณนะครับซึ่งในตัวสินค้าเนี่ยมันก็จะมีเป็นตัว figure มาให้ หนึ่ง ตัวนะครับผมแล้วก็จะเป็นชิ้นส่วนมือเปลี่ยนนะครับผมก็เป็นชิ้นส่วนมือตรงนี้นะครับผมมีมาให้ สอง อันนะครับแล้วก็จะมีชิ้นส่วนเสาอากาศสำหรับจะเปลี่ยนนะครับก็คือนี่เป็น Head Antenna นะครับ Left and Right เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญจะมี Anguirus Spear นะครับผมหรือว่าหอกของเขาแองกิรัสในหนังนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีอ่า Asset Flight Unit ก็คือเป็นชุดอุปกรณ์สำหรับการบินนะครับก็คือเป็นใบพัดข้างหลังนั่นแหละนะครับผมที่เป็นเหมือนเฮลิคอปเตอร์นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับจะมีอ่าเป็นอะไรเป็น figure model ตัวเล็กๆนะครับผม minifigure ของยุนอาริกาวะนะครับผมก็คือเป็นพระเอกในเรื่องนั่นเองนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับฐานวางนะครับสำหรับชุดบินก็คือเป็น support เป็น stand อะไรพวกนี้ไว้สำหรับวางตอนมันบินนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีมาวางก็น่าจะบินไม่ได้น่าจะแบบลอยไม่ได้นะครับด้วยตัวเองนะก็ตัวนี้อีกเช่นเคยนะครับเป็นวัสดุ พี วี ซี เอ บี เอส นะครับผมแล้วก็มีความสูงอยู่ที่ สิบหกเซนติเมตรนะครับผมแล้วก็จะเริ่มเอ่อ pre-order ผ่านเว็บ P-Bandai วันที่ ห้านะครับผมเดือนสิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสองนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากจะอยากได้ตัวนี้นะครับผมก็สามารถไป pre-order กับพี่เขาได้เลยนะครับที่เพจ sh monsterarts Thailand Collector นะครับพี่เขาก็จะเปิดรับ pre-order ด้วยนะครับผมก็โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันที่รูปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็นี่โหผมคิดว่ามันทำออกมาได้ดีนะครับเป็นเขาเรียกอะไรเป็น action figure เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาพร้อมกับการลงสีที่แบบแล้วก็ดูรายละเอียดยิบยับดิเหมือนตามันจะเรืองแสงด้วยนั้นดูดิเท่มากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าเจ็ตจากัวเนี่ยดูโอ้โหมันถ้ามันยืนอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็แบบนี่คือผมว่านะตัวนี้จะเป็นร่างตัวตัวใหญ่ที่สุดตอนที่สู้กับก็อดซิลล่าในท้ายเรื่องนะครับผมเห็นไหมแล้วก็นี่มาพร้อมกับหอกของแองกิรัสนะครับผมอันนี้เลยหอกหอกของเขาแองกิรัสนั่นแหละเออดูครับผมโห detail ดีมากครับทุกคนดูดิ แล้วก็จะมีเป็นเหมือนกับผ้ามาพันแบบนี้นะครับผมแล้วก็โอ้โหดูดิมันเข้ากันมากนะครับผมนี่ตอนที่ถือไว้ข้างหลังนะครับผมโอเค นี่น้องกำลังจะฟาดสวยครับทุกคนโหแต่ว่าดูตรงนี้ดิมีเป็นโชคด้วย <laughs> ขาเจ็ตจากั่วนะครับแล้วก็นี่นะครับผมที่สำคัญคือมีเป็นเซตสำหรับบินมาให้นะครับเป็นชุดติด backpack ข้างหลังแบบนี้นะครับก็คือเป็นเหมือนเฮลิคอปเตอร์นะครับเป็นเครื่องยนต์สองเครื่องยนต์แบบนี้สามารถติดไว้ข้างหลังได้นะครับแล้วก็น่าจะมีเป็น stand มาให้นะครับแต่ว่าในภาพมันก็น่าจะยังไม่มีมาให้นะครับต้องรอดูตามกันต่อไปนะครับทุกคนนะแล้วก็นี่ถ้าตอนบินก็อยู่อย่างนี้นะครับลักษณะหน้าตาของมันนะครับ นี่ข้างหลังนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นที่นั่งของยุนมียุนนั่งอยู่ด้วยนะครับผมก็จะสังเกตได้ว่ามียุนตรงนี้นะครับก็จริงๆนะในในเฮ้ยไม่สิไอเนี้ยรู้สึกว่าจะเป็นตัวตอนตัวเล็กดิ ใช่ไหมแล้วก็มียุนมาให้ตอนที่กำลังขี่ไปสู้กับอ่าก็อตซิลล่าอัลติม่านะครับผมโอ้โหก็เป็นตัวเล็กดิแต่ว่าเนี่ยถ้ามาดูอีกรูปหนึ่งแสดงว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นมันสามารถใช้ทั้งสองแบบนะครับก็คือไม่ต้องมาสร้างเป็นแยกเป็นสอง สองงานก็คือเป็นงานเดียวเลยสามารถเล่นกันได้กับเจ้าก็อตซิลล่าอัลติม่านะครับก็นี่เลยครับผมประมาณนี้เลยนี่คือผมเห็นว่านะครับผมลักษณะตัวมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเท่ากับอัลติม่าเลยนะครับผมแล้วก็อัลติม่าเนี่ยใกล้จะออกแล้วนะครับผมออกวันที่ยี่สิบสี่เดือนนี้นะครับดังนั้นก็รอติดตามได้เลยในช่องนะครับผมพร้อมกับเจ็ตจากั่วเนี่ยก็คงจะเป็นปีหน้านะครับผมก็โอเคสำหรับข้อมูลรายละเอียดก็มีแค่นี้นะครับสำหรับเจ้าเจ็ตจากั่วผมก็แค่จะมาบอกข่าวสารกันเฉยๆนะครับผมใครอยากได้ก็ลองดูนะครับผมแล้วก็ขอบคุณสำหรับเพจ sh monsterarts Thailand Collector อีกเช่นเคยนะครับผมใครอยาก pre-order กับพี่เขาก็ไป pre ได้เลยนะครับผมนะพี่เขาดูแลดีมากๆนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับวันนี้สวัสดีครับ